ใหม่ Giffarine Premium HPR Retinoid Skin Booster สูตร Effective Dose ด้วยนวัตกรรม Hybrid Retinoids อ่อนโยนแต่ทรงประสิทธิภาพ ช่วยผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติโดยไม่ทำร้ายผิว พัฒนาร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังว่า ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว โดยสถาบันเดิมสแกนเอเชีย เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว เสริมด้วยสารบำรุงเข้มข้น พร้อมฟื้นบำรุงผิวให้เรียบเนียน ลดเลือนริ้วรอย ผิวดูตึงกระชับเมื่อใช้ต่อเนื่อง ใหม่ Giffarine Premium HPR Retinoid Skin Booster